คุณเคยเดินเข้าครัวตอนเช้าไหม แล้วรู้สึกแน่นหน้าอกแบบบอกไม่ถูก อ่างล้างจานยังมีจานจากเมื่อคืน เสื้อแจ็คเก็ตก็ยังพาดอยู่หลังเก้าอี้ เคาน์เตอร์ก็รกไปหมดดูไม่เป็นระเบียบ ทั้งที่วันยังไม่เริ่มเลยแท้ๆ แต่กลับรู้สึกว่าทุกอย่างควบคุมไม่ได้ คุณไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกนะ ฉันเองก็เจอแบบนี้บ่อยกว่าที่อยากยอมรับ ถ้าคุณเหมือนฉัน คุณอาจเคยคิดว่าบ้านสะอาดต้องใช้เวลาเยอะ ต้องมีตารางเข้มงวดและพลังแบบยอดมนุษย์ ซึ่งเราก็ไม่มีแล้วในตอนนี้ แต่ถ้าฉันบอกว่าความสงบจริงๆ เริ่มจากเวลาเงียบๆแค่ไม่กี่นาที ในตอนเช้าของทุกๆวัน สิ่งที่ฉันเรียนรู้โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ คือความสงบที่เราอยากให้บ้านมี มันไม่ได้มาจากการทำมากขึ้นเลย แต่มาจากการทำน้อยลงแต่ตั้งใจ ในวิดีโอนี้ฉันจะเล่าเจ็ดนิสัยง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้ทุกเช้า ใช้เวลาไม่นานส่วนใหญ่ไม่เกินห้านาที แต่มันสามารถเปลี่ยนทั้งวันของคุณ ไม่ใช่แค่ในบ้านแต่ในใจของคุณด้วย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่งานบ้าน แต่มันคือลมหายใจเล็กๆของความใส่ใจ เป็นพิธีกรรมเงียบๆที่บอกใจว่า คุณมั่นคงคุณปลอดภัย และคุณคือคนดูแลพื้นที่ของตัวเอง อยู่กับฉันไปจนจบคลิปนะ เพราะนิสัยข้อที่เจ็ดอาจเป็นสิ่งเล็กๆ ที่เปลี่ยนความรู้สึกของคุณทุกเช้า ไปตลอดกาล มาเริ่มกันเลย นิสัยข้อหนึ่ง เก็บที่นอนอย่างตั้งใจ มีบางอย่างที่เงียบและวิเศษ ในช่วงเวลาที่คุณลืมตาและวางเท้าบนพื้น ก่อนเปิดโทรศัพท์ก่อนเปิดทีวี ก่อนที่โลกจะไหลทะลักเข้ามา คุณมีหน้าต่างเล็กๆของความสงบ และในช่วงเวลานั้นคุณมีทางเลือก คุณจะเริ่มวันด้วยความวุ่นวาย หรือจะเริ่มด้วยความสงบ หนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะสร้างความสงบ ก็คือการเก็บที่นอนของคุณ ฉันรู้ว่าคุณอาจคิดว่า จะเก็บทำไมในเมื่อเดี๋ยวก็ต้องกลับมานอนอีก คำถามนั้นก็สมเหตุสมผลนะ แต่การเก็บที่นอนไม่ได้เกี่ยวกับผ้าปูหรือหมอน มันคือการตั้งจังหวะให้กับวันทั้งวัน มันคือการบอกตัวเองว่าฉันใส่ใจ ฉันเคารพตัวเองและพื้นที่ของฉัน มากพอจะเริ่มต้นด้วยบางสิ่งที่เรียบง่าย และเสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว นิสัยข้อนี้เล็กมากใช้เวลาแค่ สองสาม นาที แต่ผลทางอารมณ์มันใหญ่มาก ตอนที่คุณปัดผ้าห่มให้เรียบ มันเหมือนคุณปัดความคิดฟุ้งซ่านในใจ พอคุณเขย่าหมอนให้ฟูนุ่ม ความตึงเครียดในหัวใจก็เบาบางลง ตอนที่คุณเก็บมุมผ้าห่มหรือพับปลายผ้านวม คุณกำลังบอกกับร่างกายและสมองว่า วันนี้เราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างาม อย่างสงบ มันน่าปลอบใจมากเลยนะ ตอนที่คุณเดินกลับเข้าห้องในช่วงบ่ายหรือเย็น แล้วเห็นเตียงของคุณถูกจัดไว้เรียบร้อย เหมือนกับตัวคุณในตอนเช้า ได้ฝากของขวัญเล็กๆไว้ให้ตัวคุณในตอนค่ำ เป็นเครื่องเตือนใจว่า คุณได้ดูแลบางสิ่งไปแล้ว คุณได้ทำบางอย่างสำเร็จไปแล้ว ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นยังไง และสำหรับพวกเราหลายๆ คน โดยเฉพาะผู้หญิงที่ใช้เวลาทั้งชีวิต ดูแลลูกดูแลสามีหรือพ่อแม่ มันง่ายมากที่จะลืมว่า เราก็สมควรได้รับพื้นที่ที่ได้รับการดูแล พื้นที่ที่รู้สึกสงบและได้รับความเคารพ พรุ่งนี้เช้าลองแบบนี้ดูนะ อย่าเพิ่งหยิบโทรศัพท์ แต่ให้ดึงผ้าห่มขึ้นอย่างนุ่มนวล เขย่าหมอนเบาๆให้พองนุ่ม อาจเปิดหน้าต่างให้ลมเช้าพัดเข้ามาสักหน่อย แล้วก่อนจะเดินออกจากห้อง หันไปมองเตียงอีกทีแล้วยิ้มให้กับมัน เพราะนั่นแหละคือชัยชนะเล็กๆ นั่นคือคุณที่เลือกความสงบด้วยตัวเอง นิสัยข้อสองกวาดตาห้านาทีเบาๆ หลังคุณเก็บที่นอนและแปรงฟันเสร็จ คุณจะมีช่วงเวลาสั้นๆที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมองเห็น เป็นเวลาที่เหมาะมากกับสิ่งที่ฉันเรียกว่า การกวาดตาเบาๆห้านาที ขออธิบายหน่อยนะ ตอนเช้ามักเริ่มต้นอย่างเร่งรีบ แม้แต่คนที่เกษียณแล้วก็ตาม สมองเราก็เริ่มคิดถึงสิ่งที่ต้องทำ และก่อนรู้ตัวเราก็ใช้วันทั้งวันหมดไป แล้วหันกลับมาเจอบ้านที่ยังรกอยู่ ถ้วยกาแฟหนึ่งใบหนังสือพิมพ์ที่เปิดค้างไว้ รองเท้าอยู่กลางทางเสื้อแจ็คเก็ตพาดเก้าอี้ ไม่มีอะไรใหญ่โตแต่พอรวมๆกัน มันทำให้เราสูญเสียความสงบ แต่ข่าวดีคือ แค่ห้านาทีในตอนเช้า คุณสามารถเรียกความเป็นระเบียบกลับมาได้ ก่อนที่วันของคุณจะเริ่มจริงๆ หลังแปรงฟันก่อนนั่งกินข้าวหรือเปิดคอม เดินดูรอบๆบ้านด้วยความตั้งใจ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องทำความสะอาดล้ำลึก คุณไม่ต้องขัดพื้นหรือซักผ้า แค่ทำให้สิ่งที่เห็นกลับมาสงบก็พอ ลองแบบนี้ดูนะ เดินเข้าครัวเอาแก้วไปใส่อ่าง เช็ดเคาน์เตอร์เบาๆด้วยผ้านุ่มๆ เดินเข้าห้องนั่งเล่นพับผ้าห่มบนโซฟา จัดกองแมกกาซีนให้เรียบร้อย เขย่าหมอนสักใบสองใบให้ดูดีขึ้น แอบดูในห้องน้ำจัดผ้าเช็ดมือให้ตรง ทิ้งกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้ว ปิดลิ้นชักที่เปิดทิ้งไว้เมื่อคืน แค่นั้นเองห้านาที เท่านั้น สิ่งที่คุณทำไม่ใช่แค่จัดบ้านให้เรียบร้อย แต่เป็นการบอกระบบประสาทว่าฉันควบคุมได้นะ ฉันรับมือกับวันนี้ได้ บ้านของฉันมีความเป็นระเบียบอยู่ คุณจะประหลาดใจว่ามันกลายเป็นจังหวะชีวิตได้เร็วแค่ไหน เป็นพิธีกรรมเงียบๆที่ทำให้คุณตั้งหลัก คุณจะเริ่มเดินในบ้านไม่ใช่เหมือนคนที่ต้องเก็บกวาด แต่เหมือนคนที่กำลังคืนความสงบให้กับที่ที่เธอรัก เพราะบ้านของคุณก็คือที่ที่คุณรัก และคุณสมควรได้ใช้ชีวิตในบ้าน โดยไม่ต้องสะดุดกับข้าวของ ไม่ต้องมีเสียงในหัวคอยบอกว่า ยังต้องเก็บนั่นอีกนะ การกวาดตาห้านาทีตอนเช้า ก็คือคำตอบของคุณที่ตอบกลับว่า ไม่ต้องแล้วฉันจัดการไปแล้ว นิสัยข้อสามเก็บเสื้อผ้าทันที เรามาคุยกันเรื่องเก้าอี้ตัวนั้นเถอะ คุณรู้ใช่ไหม เก้าอี้ที่ฉันหมายถึง ตัวที่อยู่ในห้องนอนหรือมุมห้องนั่งเล่น ตัวที่กลายเป็นที่พักของยืนเมื่อวาน ชุดนอนเสื้อคลุมที่คิดว่าจะใส่อีก กองแค่ตอนนี้ ภูเขาไว้ค่อยจัด ของที่ไม่สะอาดแต่ก็ยังไม่สกปรก มันเริ่มจากเสื้อผ้าชิ้นเดียว แล้วก็เพิ่มขึ้นทีละชิ้น จนสุดท้าย มันไม่ใช่เก้าอี้แล้ว แต่มันคือข้อความ ที่บอกคุณว่ายังไม่ได้เก็บนะ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเสื้อผ้า แต่มันคือความรู้สึกหนักที่ซ่อนอยู่ เพราะทุกครั้งที่คุณเดินผ่านเก้าอี้ตัวนั้น แม้จะไม่ได้พูดออกมา สมองของคุณก็รับรู้ว่า ยังไม่เสร็จยังไม่ได้จัดการสำหรับผู้หญิงที่ใช้ชีวิตแบกภาระที่มองไม่เห็นนับล้าน แค่เครื่องเตือนใจเล็กๆ แบบนี้ มันก็เพิ่มภาระในใจเข้าไปอีก นิสัยง่ายๆ ข้อนี้คือ เสื้อผ้าที่คุณใส่ตอนเช้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อคลุม กางเกงยีนหรือเสื้อใหม่ตัวหนึ่ง ขอให้คุณสัญญากับตัวเองเบาๆ ว่าเมื่อคุณเปลี่ยนชุดเสร็จ คุณจะเก็บเสื้อผ้านั้นทันที ไม่ใช่หลังอาหารเช้า ไม่ใช่เดี๋ยวขึ้นมาค่อยเก็บ ไม่ใช่คืนนี้น่าจะว่าง แต่ทันทีตอนนั้นเลย ถ้าสกปรกก็ใส่ตะกร้าผ้า ถ้ายังสะอาดก็พับเก็บให้เรียบร้อย ถ้าคิดว่าจะใส่พรุ่งนี้อีก ให้หาที่เฉพาะให้มัน ตะขอตะกร้าหรือชั้นวาง แต่ไม่ใช่เตียงไม่ใช่เก้าอี้ ไม่ใช่แค่ตอนนี้นะ การกระทำเล็กๆ นี้ใช้เวลาแค่สิบวินาที แต่มันช่วยลดเสียงรบกวนในหัวคุณเป็นชั่วโมง เพราะเสื้อผ้าทุกชิ้นที่ถูกเก็บ คือความคิดที่ไม่ต้องกังวลอีกหนึ่งเรื่อง มันคือหลักฐานที่มองเห็นได้ว่า บ้านนี้เป็นของคุณ และมันสงบเรียบร้อย และสิ่งที่วิเศษก็คือ พอคุณทำจนเป็นนิสัย คุณจะเริ่มสังเกตว่า ห้องนอนไม่ได้กลับไปรกอีกเลย ไม่ต้องเสียวันเสาร์ไปกับการเคลียร์ห้อง เพราะมันไม่เคยรกถึงขนาดนั้น คุณเดินนำหน้าความวุ่นวายได้ แค่ทีละชิ้นทีละชุดอย่างเงียบๆ นิสัยข้อ สี่ ให้ทุกอย่างมีบ้านและตรวจทุกเช้า หนึ่งในสิ่งที่อ่อนโยนที่สุดที่คุณทำได้เพื่อตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อเราเริ่มอายุมากขึ้น คือการลดคำถามเล็กๆ ที่ต้องถามตัวเองทั้งวัน อย่างเช่นกรรไกรอยู่ไหน ทำไมฉันหาเทปไม่เจอสักที วางแว่นไว้ตรงไหนนะห้องครัวหรือห้องนอน คำถามเล็กๆ เหล่านี้ แม้ดูไม่มีพิษภัยทีละข้อ แต่พอรวมกันกลายเป็นความเครียดระดับต่ำที่สะสมอยู่ในพื้นหลังของทุกวันโดยไม่รู้ตัว นั่นคือเหตุผลที่นิสัยข้อนี้สำคัญมาก ให้ของทุกชิ้นในบ้านของคุณ มีที่อยู่ถาวรและไม่เปลี่ยนแปลง แล้วใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีทุกเช้า เพื่อตรวจดูว่าสิ่งของเหล่านั้นอยู่ที่ของมันไหม ฟังดูเรียบง่ายใช่ไหม แต่คุณจะประหลาดใจว่ามันเปลี่ยนชีวิตได้แค่ไหน ลองเริ่มจากแนวคิดนี้ ของทุกชิ้นควรมีบ้าน ไม่ใช่แค่ลิ้นชักมั่วๆหรือกองรวมกัน แต่เป็นที่ที่คุณตั้งใจให้มันอยู่เสมอ กุญแจอาจแขวนอยู่ข้างประตู แว่นอ่านหนังสือวางในถ้วยเล็กข้างเก้าอี้ ปากกาในกระบอกบนโต๊ะ ยาในตะกร้ามีฝาข้างอ่างล้างหน้า แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่มีที่วาง แต่คือคุณให้เกียรติที่วางนั้น ทุกครั้งที่คุณเอาของกลับที่เดิม สองสิ่งสวยงามจะเกิดขึ้น หนึ่ง บ้านของคุณจะเริ่มทำงานเหมือนเครื่องจักรที่ไหลลื่น คุณจะเคลื่อนตัวในบ้านอย่างสงบ ไม่ต้องเดินวนหาสายชาร์จ ไม่ต้องรื้อบ้านหาญาติมาตอนจะออกไปข้างนอก สอง คุณสร้างความเชื่อใจเงียบๆกับตัวเอง คุณพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า บ้านนี้ support คุณได้ มันไม่ใช่ภาระที่ต้องจัดการ แต่มันคือที่พักอิงที่อ่อนโยน แล้วช่วงเช้าล่ะ หลังคุณเก็บเตียงกวาดตาห้านาที ให้คุณทำการเช็คความสงบทั่วบ้าน เดินช้าๆทีละห้อง ไม่ต้องจับไม่ต้องจัด แค่มองด้วยความตั้งใจ รีโมทอยู่บนถาดไหม กุญแจยังแขวนอยู่ไหม จดหมายวางเรียงกันหรือกระจายอยู่บนโต๊ะ คุณไม่ได้ตัดสินตัวเอง ไม่ได้ดุด่าตัวเอง แค่เรียกสิ่งของกลับบ้าน เบาๆช้าๆเหมือนแม่ที่เรียกลูกกลับเข้าบ้านตอนพระอาทิตย์ตก นิสัยข้อนี้จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าบ้านของคุณคือเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่ภาระที่ต้องจัดการทุกวัน โดยเฉพาะเมื่อร่างกายเราเริ่มเหนื่อยง่ายขึ้น การมีระบบแบบนี้จะทำให้คุณขอบคุณตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำอีก จำไว้นะคะ บ้านควรรับใช้เราไม่ใช่เราต้องรับใช้บ้าน และการให้ที่อยู่แก่ทุกสิ่งก็คือวิธีเริ่มต้นที่สวยงาม นิสัยข้อ ห้า เปิดหน้าต่างรับโลกเข้ามา ช่วงเช้ามีความสงบที่ศักดิ์สิทธิ์ซ่อนอยู่ ก่อนที่ถนนจะคึกคัก ก่อนที่ทีวีจะเริ่มส่งเสียง ก่อนโทรศัพท์จะดัง ในช่วงเวลานั้น คุณมีโอกาสเล็กๆที่มีค่ายิ่งใหญ่ ไม่เกี่ยวกับการจัดบ้านเลย นิสัยข้อนี้ง่ายมากแค่เปิดหน้าต่าง แม้เพียงหนึ่งนาทีก็พอ ให้โลกเข้ามาหาคุณ ทำไมมันถึงสำคัญ เพราะสำหรับหลายคน โดยเฉพาะคนที่อยู่คนเดียว หรือใช้เวลาในบ้านทั้งวัน โลกภายนอกเริ่มรู้สึกห่างไกล เราปิดบ้านเพื่อความอบอุ่นความปลอดภัย แต่ไม่รู้ตัวว่าเราก็กำลังปิด สิ่งที่เชื่อมโยงเรากับชีวิต แค่เปิดหน้าต่าง คุณเชิญบางอย่างสดใหม่เข้ามา แสงเปลี่ยนไปลมพัด เสียงนกร้องเสียงหมาไกลๆ กลิ่นกาแฟจากบ้านข้างๆ หรือกลิ่นดินเปียกฝนจากเมื่อคืน ช่วงเวลานั้นแม้สั้นก็เป็นช่วงเวลาของการเชื่อมโยง มันย้ำกับคุณว่า โลกยังอยู่และคุณก็ยังอยู่ แม้ในหน้าหนาวที่ลมเย็น ฉันก็ยังอยากให้คุณเปิดหน้าต่าง ห่มผ้าอุ่นๆแล้วปล่อยให้ลมเย็นเตือนคุณว่า คุณยังมีชีวิตอยู่ ให้ลมนั้นพัดเอาความหนักของเมื่อวาน ออกจากทั้งบ้านและหัวใจ คุณอาจจะหายใจลึกๆพร้อมกับเปิดหน้าต่าง สูดลมหายใจใหม่เข้าไปช้าๆ แล้วปล่อยมันออกอย่างเต็มที่ ปล่อยความกังวลความเครียดความขุ่นใจให้ลอยไปกับลม คุณอาจพูดเบาๆ ว่า วันนี้คือวันใหม่ฉันเปิดรับความสงบ นี่แหละคือสิ่งที่นิสัยนี้ทำ ไม่ใช่แค่เปิดหน้าต่าง แต่เปิดใจให้ชีวิตอีกครั้ง นิสัยข้อ หก เคลียร์พื้นผิวสักจุดอย่างตั้งใจ บางวันแค่ลุกจากเตียงก็เหมือนชนะรางวัลใหญ่ ร่างกายแข็งข้อต่อฝืดพลังไม่มี แต่หัวใจก็เริ่มกังวลกับสิ่งที่ต้องทำ ทั้งที่ยังไม่ได้จิบกาแฟสักแก้ว ในวันที่แบบนี้ แค่คิดจะเก็บบ้านก็ดูน่าหวั่นเกรง จนไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน นั่นแหละคือเหตุผล ที่นิสัยข้อนี้เป็นเหมือนเชือกช่วยชีวิต แค่เคลียร์พื้นผิวหนึ่งจุด แค่จุดเดียว แต่ทำอย่างตั้งใจและมีสติ อาจฟังดูเล็กน้อย แต่ฉันอยากบอกว่ามันทรงพลังมาก บ้านของเราเก็บสะสมเศษเสี้ยวของเราไว้ จดหมายที่ยังไม่ได้อ่าน หนังสือเปิดค้าง ขวดยาแก้วกาแฟ ใบเสร็จ แมกกาซีน ของเหล่านี้ไม่ได้มากองในวันเดียว แต่มันค่อยๆ สะสม และถึงแม้เราจะไม่รู้ตัว ความรกที่มองเห็น จะกลายเป็นน้ำหนักที่เรารู้สึกในใจ ทุกจานที่ยังไม่ได้เก็บ ทุกกองเอกสารที่เอนเอียง มันกระซิบว่ายังไม่ได้จัดการนะ เสียงกระซิบนั้นกลายเป็นเสียงฮัมเบาๆ แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นความเครียด สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ก็คือ อย่าพยายามเก็บทั้งบ้านในทีเดียว หรือแม้แต่ทั้งห้อง แต่ให้เริ่มจากพื้นผิวเดียว ไม่ใช่เพราะมันเร็ว แต่เพราะมันทำให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเอง อาจเป็นโต๊ะหัวเตียง เคาน์เตอร์ในครัว โต๊ะกาแฟในห้องนั่งเล่น หรือบนตู้เสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตาม ที่สายตาคุณมองเห็นก่อนเสมอ นั่นแหละคือคำเชิญให้เริ่ม เคลียร์ให้หมดหยิบของทุกชิ้นขึ้นมา ถามตัวเองว่าของชิ้นนี้ควรอยู่ตรงนี้ไหม ฉันอยากเห็นสิ่งนี้เป็นอย่างแรกในตอนเช้าไหม คำตอบส่วนใหญ่มักจะเป็นไม่ วางของกลับที่เดิมอย่างอ่อนโยน หรือถ้ายังไม่มีที่ก็ให้มันได้บ้านเสียที จากนั้นเมื่อพื้นผิวนั้นว่างเปล่า ให้คุณเช็ดมันให้สะอาด รู้สึกถึงเนื้อผ้าในมือ ได้กลิ่นสบู่หรือกลิ่นน้ำยาเช็ดไม้ ใช้เวลากับมันอย่างสงบ นี่ไม่ใช่งาน แต่มันคือการแสดงความรักเงียบๆ ของขวัญสำหรับตัวคุณในอนาคต เมื่อเคลียร์เสร็จแล้ว คุณอาจวางแค่ของเล็กๆกลับไป แจกันดอกไม้ภาพถ่ายของลูกหลาน หรือเทียนหอมเล็กๆที่คุณชอบ อะไรบางอย่างที่อ่อนโยนเรียบง่ายและมีความหมาย จากนั้นให้คุณยืนอยู่ตรงหน้าพื้นที่นั้นสักครู่ ไม่ใช่เพื่อชื่นชม แต่เพื่อรับความรู้สึกของมัน พักสายตาปล่อยไหลให้คลาย หายใจให้ลึกขึ้นอีกนิด นิสัยข้อเจ็ด นั่งจิบหายใจ ขอบคุณ เราจะปิดท้ายเจ็ดนิสัยยามเช้า ด้วยสิ่งที่ใช้พลังน้อยที่สุด แต่ให้ผลลัพธ์ลึกซึ้งที่สุด ไม่ต้องใช้ไม้กวาด ไม่ต้องตั้งเวลา ไม่ต้องมี checklist ไม่ต้องจัดลิ้นชักหรือพับผ้า ไม่มีการเช็ดถูขัดหรือเก็บ มีเพียงสิ่งเดียวที่ต้องทำ คืออยู่ตรงนั้นอย่างสงบ เต็มไปด้วยสติและความขอบคุณ นิสัยข้อที่เจ็ดนี้ไม่ใช่แค่นิสัย แต่มันคือช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ นั่งลง จิบเบาๆ หายใจ พูดว่าขอบคุณ แค่นั้น สี่การกระทำเล็กๆ ทำช้าๆ อย่างตั้งใจ ก่อนที่วันทั้งวันจะเริ่มดังขึ้น โลกสมัยนี้เชิดชูความเร่งรีบ แม้แต่คนวัยเกษียณก็ยังรู้สึกว่า วันดีๆต้องเป็นวันที่ยุ่ง ทุกนาทีต้องมีประโยชน์ ถ้าไม่ได้ทำอะไร productive แปลว่าเรากำลังตกหล่น แต่นั่นไม่จริงเลย ความนิ่งไม่ใช่ความขี้เกียจ ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ การพักผ่อนไม่ใช่การยอมแพ้ ตรงกันข้าม บางทีการหยุดพัก คือการเคารพตัวเองอย่างลึกซึ้งที่สุด โดยเฉพาะผู้หญิงที่ใช้ชีวิตดูแลผู้อื่นเสมอ นิสัยข้อนี้คืนเวลาเล็กๆให้กับคุณเอง เริ่มจากหาเก้าอี้ที่คุณนั่งแล้วรู้สึกดี อาจอยู่ริมหน้าต่างที่มีแสงอ่อนๆ หรือมุมสงบในครัวหรือชานบ้านถ้าอากาศดี ห่มอะไรอุ่นๆ ไว้ ถือแก้วในมือ จะเป็นชากาแฟหรือน้ำอุ่นใส่มะนาวก็ได้ ไม่สำคัญว่าเป็นอะไร สิ่งสำคัญคือมันปลอบใจคุณ นั่ง ไม่ต้องอ่านไม่ต้องเลื่อนจอไม่ต้องวางแผน แค่อยู่ตรงนั้น รู้สึกถึงความอุ่นของแก้วในมือ ปล่อยไหล่ให้คลาย ปล่อยลมหายใจให้ช้าลง ให้ลึกขึ้น ให้ใจของคุณนุ่มลง ไม่ต้องว่างเปล่า แค่นุ่มลง คุณอาจได้ยินเสียงที่มักมองข้าม เสียงเข็มนาฬิกาเสียงนกร้อง เสียงลมผ่านใบไม้ หรือแม้แต่เสียงลมหายใจของคุณเอง แล้วพูดเบาๆ ว่า ขอบคุณ ขอบคุณที่ตื่นมาเช้านี้ ขอบคุณลมหายใจนี้ ขอบคุณช่วงเวลาสงบนี้ คุณไม่ต้องรู้สึกซาบซึ้งอะไรยิ่งใหญ่ ไม่ต้องฝืนรู้สึกดี ไม่ต้องแกล้งมีความสุขกับเรื่องที่คุณยังเจ็บ แค่ขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า เครื่องดื่มอุ่นๆ แสงแดดอ่อนๆ ความเงียบอันอบอุ่น และนั่นคือเจ็ดนิสัยยามเช้า ที่ไม่ต้องใช้เวลาเยอะแต่ค่อยๆเปลี่ยนบ้านของคุณ และเปลี่ยนหัวใจของคุณด้วย พวกมันไม่ดัง ไม่ฉูดฉาด ไม่เรียกร้องอะไรจากคุณเลย นอกจากความตั้งใจเล็กๆ กับความเมตตาต่อตัวเองสักนิด มาทบทวนกันอีกทีนะ เก็บที่นอนอย่างตั้งใจ ใช้เวลาห้านาทีกวาดตาเบาๆรอบบ้าน เก็บเสื้อผ้าทันทีก่อนเดี๋ยวจะกลายเป็นลืม ให้ทุกอย่างมีบ้านและพามันกลับบ้านทุกเช้า เปิดหน้าต่างให้โลกกลับเข้ามาหาคุณ เคลียร์พื้นที่หนึ่งจุดอย่างมีสติและสันติ สุดท้าย นั่ง หายใจ จิบเบาๆ แล้วพูดว่าขอบคุณ คุณอาจยังไม่ได้ทำทั้งเจ็ดข้อในพรุ่งนี้ ไม่เป็นไรเลย เริ่มจากข้อเดียวก็พอ ข้อที่สะกิดใจคุณมากที่สุด ข้อที่รู้สึกว่าเขียนมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในคืนเดียว คุณไม่ต้องมีระบบแปะหรือบ้านไร้ที่ติ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ สิ่งที่เราทุกคนต้องการ คือความเมตตานุ่มนวลอีกนิด ความอ่อนโยนต่อตัวเองอีกหน่อย การได้อยู่กับตัวเองในยามเช้าอย่างแท้จริง และนิสัยเหล่านี้ก็เป็นเพียงเส้นทางกลับไปหาตัวคุณเอง ถ้าวิดีโอนี้สัมผัสใจคุณแม้เพียงเล็กน้อย ฉันก็อยากฟังคุณในคอมเมนต์ ข้อไหนที่คุณอยากลองทำก่อน หรือบางทีคุณก็ทำอยู่แล้ว โดยไม่รู้ว่ามันทรงพลังแค่ไหน ถ้าคุณมีเพื่อนรักพี่สาวหรือคนที่คุณห่วงใย ที่อาจต้องการการเตือนใจเบาๆแบบนี้ ส่งวิดีโอนี้ให้เขาได้เลย บางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่เล็กที่สุด ก็เปิดประตูบานใหญ่ที่สุด ขอบคุณที่ใช้เวลาร่วมกับฉันในวันนี้ จากใจของฉัน ถึงหัวใจของคุณ ขอให้ทุกเช้าของคุณอ่อนโยนขึ้น ขอให้บ้านของคุณเบาสบายขึ้น และขอให้จิตใจของคุณ ได้พักในความสงบและความขอบคุณเสมอ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยนเสมอ